มาต่อจากตอนที่แล้วนะ โอเคตอนที่แล้วก็ก็จะไปเกาะ เราก็ยังงงงงงงอยู่เหมือนเดิม จังหวะนี้ก็ยังงงเหมือนเดิมอยู่ดี อันนี้คือตัว F คือดูว่า ก็ ไม่แค่เราเป็นตุ่มๆวะ <laughs> อันนี้ปะ ที่กดดูของ อ่า เราก็จะ ทุบป่านี้ให้มันโล่งไปเลยนะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ ทุบให้โล่งนะ เออ ทุบไหม ทุบ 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 ต้องทุบให้โล่งให้หมด แล้วเสียงเกมมันค่อนข้าง บิวจริงๆอืมทุบ กดตัวของตัวดูของตัวไหนนะ E ปะ L G S นี่อะไรนะ มันฝรั่งเหรอ ลูกมะพร้าว กินไปแล้ว ดูดิ จะเป็นอะไรสักอย่างตอนนี้เราอยู่น้ำ เราต้องการ อยากได้ไฟคือก้อนหินกับ เชือกอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์มันคืออะไร เอานี้ก็แล้วกันอันนี้น่าจะง่าย อันนี้น่าจะง่าย ไม้ยาวๆกับเชือกใช่ไหม ไม้ยาวๆคืออันนี้แล้วก็ มะพร้าวกับอะไรเนี่ย อ๋อ C C กดดูของอะ ไม่พร้าวอยู่น้ำใช่ไหม เอาอันนี้มาทุบ ทุบทุบทุบ เอา ตัว Q โอ้ Q โยนของ โยนไม้ไปไหนมาเนี่ย นี่ปะอ๋อนี่นี่ อ่า อืมอืม มันรู้สึกว่า อ๋อ กินอิ่มซะละ เราต้องการกินเนื้อ การกินเนื้อใช่ไหม เราต้องการกินเนื้อ อืม เรือเราอยู่ไหนอะ เราไม่มีเรือนี่แย่เลยนะ เฮ้ยเรือไม่ใช่ลอยหนีไปแล้ว นี่ก็นี่เก็บ เก็บมันก็เก็บเป็นหิน เราเก็บก้อนหินอะไรนะเก็บเก็บเข้าฐานให้หมด นี่ก็เก็บ นี่ก็เก็บ เต็มแล้ว อ๋อเรืออยู่นู่นเรืออยู่นู่น ผมเต็มละ เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีการก่อไฟ ก่อไฟนะ อ๋อนี่ไงหิน เต็มแล้วเหรอ เรือเราไม่ไปไหนอะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีการพายเรือ แล้วเราทำอะไรเกาะนี้เสร็จแล้วเราจะไปเกาะ ฝั่งร้ายใจเดียว เราเข้าไปอีกเกาะหนึ่ง ของเต็มละ กลับ กลับบ้านนี่คือที่พักใช่ไหม กินไม่ได้อะ เราจะกินไม่ได้เราจะทิ้งอะ อยากก่อไฟอะ ก่อไฟ วิธีการก่อไฟก่อยังไง อยากก่อไฟให้มันติด ก่อไฟ อยากก่อไฟให้ติดนะ ลืมดูวิธีการก่อไฟ <laughs> ก่อไฟ นี่เราต้องได้พักที่ก่อไฟ ไอ้ไม้ยาวๆไปเนี่ยฮะเนี่ยก้อนหินกับเชือกอะ เรื่องเราต้องทำอะไรที่จะมีไฟ นี่เราต้องเอาก้อนหินมาทุบ ให้มันเป็นสะเก็ดไฟ <laughs> ก็ไม่ได้มืดมากนะเราก็ยัง อันนี้น้ำหมดแล้วที่เรากินไปวะ อืม เรากินน้ำไปหมดแล้วนะ อยากก่อไฟได้ก่อยังไงอะ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืมต้องก่อไฟยังไง หาวิธีก่อไฟแป๊บ <laughs> ก่อไฟ <laughs> มันบอกให้ทำอะไรมันนะเนี่ย ไฟเออ แล้วหาไฟยังไง อะไรครับเนี่ย อืมอืมอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวิธีก่อไฟแป๊บ <laughs> แล้วเราต้องหาด้วยตัวเอง นี่เหรอ เราต้องหาไฟ ที่เหลือวะ ไอ้มะพร้าวเก็บ เออเราค่อนข้างหิวน้ำเราต้องเอามะพร้าวไปกิน ไปอยู่นู่นก็เต็มอยู่นี่ก็เต็ม นี่เหรอพลาสติกพันนี้เหรอ เราจะทิ้งของที่ อุ้ย ทิ้ง อ่า ไม่ได้ทิ้งวางเฉยๆ วันนี้เราจะวางไว้นะ เพื่อไม่ให้ตัวเราหนัก ค้อนเหรอ ค้อนก็วางไว้ก่อน เพราะมันหนัก เข็มทิศเหรอ เก็บไว้ ห้าพันแผล ก็เก็บไว้ก่อน อ่า น้ำก็ยังน้อยอยู่ดี สงสัยเราต้องกรองน้ำใช่ไหม เพราะว่า น้ำไม่น่าหาได้ง่ายๆ โอ้ ลูกมะพร้าวแม่งตกอย่างนู่นเลยเหรอ แต่บางทีเราจะกินน้ำให้มันหมดเลยก็ไม่ได้ กินแค่วันละสองลูกก็พอ เพิ่มไหม <laughs> เพิ่มเพิ่มก็เพิ่ม เราจะไปเก็บของตามเกาะ อืม ของตามเกาะ กลับมาเก็บที่เพิงพัก แล้วค่อย ว่ากันอีกที เพราะปลาเดี๋ยวเราค่อยจับ เต็มแล้วเหรอ ก็เก็บกัน ใส่ซื้อของอย่างเดียวก็น่าจะพอ นะ น่าจะพอ น่าจะพอละ เราจะเอาของ อืม ทิ้งไว้นี่ก่อน พวกมีดพวกอะไรไม่ค่อยอยากทิ้งเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่น่าหาย ทิ้งไว้ก่อน เพราะว่า ทิ้งอะไรก็ไม่น่าหาย จัดไป มาเก็บของทำชายเลก่อนให้หมดก่อน เราค่อยไปเคลียร์ในเกาะอะไรไปเนี่ย เพราะว่าจะมีพิษด้วยนะไอ้ตัวนี้ นี่เนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าๆจะมาตัดต้นพวกนี้ให้หมด ก็ที่เราไปมันจะต้องร้อน ต้องให้ร้อนที่เกาะ อืม ก็ไม่มีอะไรนะ เดินมาทั่วเกาะละ ทุกอย่างหมด หมดทุกอย่างละ อืมอันนี้ก็ ทิ้งไม่ได้ทิ้งวาง ปูเนี่ยน่าจะเอาไปย่างกินได้ กล่องนี้ก็วางไว้ก่อน อาจจะมีฟาร์มใหม่ อาจจะมีฟาร์มใหม่ในวันข้างหน้า ก็อยากจะย่างอะไรกินสักหน่อย เกะกะเกะกะ นี่ มันไม่ขึ้นแล้วมันน่ากลัว ต้องให้โล่งเข้าไว้ อ่าโล่งๆมันจะชอบ อ้าว โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้มัน ต้นไม้ใหญ่ เราว่าน่าจะทำต้องที่กรองน้ำอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้หรอ อ่ะนะ อ๋ออันนี้เก็บได้เลย ค่อนข้างที่ไม่ชอบไอ้นกพวกนี้ที่บิน <laughs> นกหรือค้างคาว เดี๋ยวได้รู้กันเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าเล่นเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันนกจ๋า อันนี้จะเป็นเสาตั้งหลักให้รู้ว่า อ๋อ จังหวะนี้ต้องกินแล้ว น้ำค่อนข้างเท่าเดิม กินจังหวะนี้ต้องกิน เออ กินให้หมด แขนมันก็ยังเป็นตุ่มๆอยู่ดี <laughs> มาดูกันว่า พอจะคราฟอะไรได้บ้างให้เราขับไปแล้วครับ เชือกใช่ไหม เชือกเชือกกี่อันนะ ลองทำพวกนี้ก็แล้วกัน เชือกหนึ่งอันไม้สามเชือกหนึ่งไม้สาม โอ้โห ก็ไม่หากี่อัน เก่งว่าไม่ต้องหา คิดว่าเราน่าจะมีอยู่แล้ว คิดผิดว่าที่ทุบต้นไม้ทิ้ง คิดว่าต้องตอกทิ้งซะ อ่า ไม่ได้อยู่แล้วนะ คิดว่าน่าจะทำเชือกได้แล้ว เอ้า นี่แค่สองเองเหรอ คิดว่าอันใหญ่มันน่าจะทุบพังหมดละ มันจะหาไงล่ะ มันหมดแล้วอะ ไปเกาะต่อไปล่ะ โอ้โหแค่นี้เอง ดูสิมีอะไรที่ใช้ไม้สร้างอย่างเดียว ไม้กับที่เปียกๆนี่ใช่ไหม เชี่ย อืม ก็ยังไม่เก็ตอยู่ดี ต้องทำที่พัก ต้องข้ามไปฝั่งนู้น ใช่ ต้องข้ามไปฝั่งนู้น ไป มาต้องเอาของหนัก ต้นไม้ต้องเอาไว้พันนี้อ่า อ๋อ เราเองก็ ค้อนอยู่นี่ก็แล้วกัน เอาไปก็หนักเปล่าๆ เหลืออยู่ไหน ด้านหลังให้พระอาทิตย์เราจะอยู่ โอเค นั่นถ่ายไม่ได้เหรอ อะไรครับเนี่ย มันทำกันบ้านมาให้พอไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวกลับไปดูวิธีการเล่นแล้วก็จะกลับมา